แม่ทัพภาคที่สี่นะคะพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ลงไปติดตามดูเรื่องของการทำงานของเจ้าที่ที่ด่านพรมแดนปาดังเบซาในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็พูดคุยกับกลุ่มแรงงานไทยที่กลับมาจากมาเลเซียเน้นย้ำนะคะให้เจ้าที่เฝ้าระวังตามแนวตะเข็บชายแดนต่อไป โดยพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะลงพื้นที่ไปที่ด่านปาดังเบซาติดตามการเดินทางเข้ามาของคนไทยในมาเลเซียที่ยังพบว่ายังคงเรียบร้อยนะคะและก็เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ให้เฝ้าระวังตามแนวตะเข็บชายแดนตั้งแต่จังหวัดสตูลสงขลาจนถึงนราธิวาสระยะทางกว่าหกร้อยสี่สิบกิโลเมตรเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเข้ามา ขณะที่ด่านศุลกากรปาดังเบซาที่เปิดเป็นด่านรับคนไทยเดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาแทนด่านพรมแดนสะเดาพบว่ามีปัญหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตม.ที่ติดเชื้อโควิดนะคะทำให้ต้องงดการเดินทางเข้ามาชั่วคราวโดยทางแม่ทัพได้พูดคุยกับคนไทยนะคะที่เดินทางเข้ามาก่อนที่จะเปิดเผยถึงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ว่าจากการลงพื้นที่ติดตามการเดินทางของคนไทยในมาเลเซียเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและทุกคนก็พร้อมให้ความร่วมมือ รวมถึงกรณีที่อาจจะมีการลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างทั้งสตูลสงขลาจนถึงนราธิวาสได้มีการกำชับให้เฝ้าระวังเพิ่มขึ้นและมีช่องว่างตรงไหนบ้างแต่ขณะนี้ยังไม่น่าห่วงเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในการช่วยกันแจ้งเบาะแสผู้ที่ลักลอบเข้ามาโดยไม่ได้ผ่านการคัดกรองซึ่งก็ทำให้มั่นใจได้ว่ายากที่จะเข้ามาด้วยค่ะ